ลัคนาราศีเมษดวงสุขภาพในเดือนมกราคม 2568 นะครับ เรียกว่าในช่วงนี้ถามว่าดวงวาสนาของท่านเองยังเข้มแข็งนะครับยังมีการสังคมที่ดียังเหน็ดเหนื่อยนะเรื่องของการพูดเรื่องของการติดต่อท่านี้ก็ดูแลสุขภาพด้วยเพราะว่าพระพุธเนี่ยมาอ่อนกำลังนะครับในช่วงต้นเดือนนิดหนึ่งนะครับมาอยู่ที่เดือนตำแหน่งนี้ก็มองเรื่องของการเดินทางก็ต้องหลีกเลี่ยงความประมาทนิดหนึ่งแล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองในส่วนของศีรษะนะครับ แล้วก็ต่อมาในช่วงครึ่งเดือนหลังครับพระพุธย้ายแล้วไม่มองเรื่องของสุขภาพตัวเองอาจจะถาโถมนะเรื่องของการทำงานความตึงเครียดความวิตกเรื่องของงานหรือว่า เรื่องของสุขภาพโดยตรงเนี่ย เดือนของดาวเสาร์เรื่องของธาตุร้อนนะครับเรื่องของสุขภาพเกี่ยวกับผิวหนังแล้วก็กระดูกที่สำคัญความเครียดด้วยนะครับระมัดระวังผ่อนคลายได้นะครับ แล้วก็ข่าวดีอย่างน้อยในช่วงปลายเดือนเนี่ย ยังมีดาวศุกร์มาช่วยนะครับเรื่องของสุขภาพร่างกายท่านจะดีขึ้นนะครับมองว่าเป็นอะไรก็เป็นไม่นานแล้วก็หายได้ดีที่สำคัญรู้ดวงก่อนย่อมดีกว่านะครับแล้วก็ขอให้ท่านมีดวงชะตาที่ดีมีสุขภาพที่ดีตลอดไปครับ ลัคนาราศีเมษดวงความรักในเดือนมกราคมปี 68 นะครับดูดาวเจ้าเรือนปัตตนิครับผู้ครองคนรักนะครับดาวพระศุกร์ ในเดือนนี้มีการย้ายราศีนะครับช่วงต้นเนี่ยต้องบอกว่าใครที่มีครอบครัวมีแฟนมีคนรักอยู่แล้ว เกือบทั้งเดือนเลยนะครับดาวพระศุกร์ยังครองมาตรฐาน ที่ดีนะครับเรียกว่ารอ ขึ้นเป็นตำแหน่งมหาอุดนะครับความรักใครที่มีครอบครัวอยู่แล้วความรักดีมากๆครับความรักส่งเสริมเรื่องของโชคลาภลาภผลลาภลอยหรือว่าโชคลาภแบบฟลุกด้วยนะครับการทำมาค้าขายร่วมกันกับแฟนกับคนรักช่วงนี้ดีมากๆครับหรือว่าเนื้อเต้นเลยทีเดียวแต่ทั้งนี้มองว่าด้วยการเงินดีนะครับเราต้องพยายามห้ามใช้นิดหนึ่งเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยเท่านั้นแหละครับไม่งั้นจะไม่เข้าใจกันนะครับ แล้วก็ในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนครับพระศุกร์เป็นมหาอุดถือว่าความรักดีนะครับเพียงแต่เวลาอาจจะน้อยลงไปบ้างคนเติมเต็มใส่ใจกันให้มากนะครับในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนครับ สำหรับชาวลัคนาราศีเมษท่านใดที่ยังโสดนะครับดูดาวรักใหม่ประกอบครับรักใหม่ในช่วงครึ่งเดือนแรกครับอาทิตย์ยังครองตำแหน่งเรือนสุภาครับ คนโสดมีโอกาสสูงครับพบรักที่เรียกว่าพบรักที่ดีนะพบรักออนไลน์พบรักทางไกลมีเกณฑ์เป็นผู้หลักผู้ใหญ่กว่าหรือว่ามีหลักฐานฐานะที่ดีกว่าด้วยนะครับพูดคุยกันได้นะครับช่วงครึ่งเดือนหลังก็มีโอกาสนะครับเรียกว่าเทวีโชคมีคนแนะนำมาให้รู้จักกันด้วยนะครับพบเจอจากการทำงานหรือว่าจากการประสานงานหรือว่าพบเจอในเกณฑ์ที่มีคนที่ทำงานนะพบเจอคนที่ทำงานนะครับคุยกันได้นะครับแอบมองกันอยู่ตั้งนาน ทีนี้ก็ต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีเมษท่านใดที่โสดนี่ความรักสดใสนะครับเปิดใจคุยกันได้นะครับ ขอให้ท่านมีดวงชะตาที่ดีพบเจอกับความรักแล้วก็คนรักที่ดีตลอดไปครับ ลัคนาราศีเมษเรื่องเฮงพิเศษในเดือนมกราคมปี 68 นะครับ โดยพื้นชะตาเกิดแล้วก็ช่วงจังหวะดาวพอดีสำหรับคุณมีดาวพระศุกร์ครับเด่นมากๆครับในเดือนนี้เรียกว่าเป็นเจ้าเรือนการเงินแล้วก็เจ้าเรือน การลงทุนหรือว่าการมีความรักที่ดีนะครับหลายเรื่องครับเรื่องแรกเลยนะการเงินแน่นอนครับเป็นตำแหน่งอุจจาวิราชจะมีการเงินที่ดีมีการเงินดีมีโชคมีลาภจากการลงทุนจากการทำมาค้าขายก็ดีจากการลงทุนใช้ความรู้ความสามารถใครเป็นเทรดเดอร์นักซื้อขายแลกเปลี่ยนมีโชคลาภก้อนใหญ่ครับใครเป็นสายมูสาย ลงทุนวัตถุรวยไวนะก็มีโอกาสลุ้นรางวัลก้อนใหญ่นะครับทางนี้เรียกว่ามีโชคลาภแล้วเนี่ย จะมีโอกาสต่อยอดธุรกิจสร้างเนื้อสร้างตัวได้นี่แล้วก็พระสบดียังมาช่วยครับเจริญสุภาพมาอยู่เรื่องการเงินนะครับ สุภาพหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่เรียกว่ามีดวงดีมีดวงผู้ใหญ่อุปถัมภ์ทั้งเรื่องการงานการเงินการค้าขายสภาพคล่องดีมากๆจะหยิบจับทำอะไรนะเรื่องของธุรกิจมีแต่ความสำเร็จรออยู่นะครับทำเหตุให้ตรงกับผลนะชีวิตราบรื่นพอสมควรแล้วช่วงนี้ทำอะไรเรียกว่า มีโอกาสแล้วนะครับทำให้เต็มที่เป็นช่วงเวลาที่เปิดนะครับเรื่องของดวงการเงินที่ดีครับเรื่องดีๆใน เดือนมกราคมของชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยเด่นมากๆครับ ดวงเศรษฐีหน้าใหม่รออยู่นะครับ